สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ก็นะครับที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้เห็นข่าวนะครับ อาจจะเป็นกระแสข่าวแบบอ่าเป็นข่าวจริงข่าวเท็จเราก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นการอ่าบางทีทางสำนักงานอ่าทีวี หรือสำนักงานข่าวออกมารายงานนะครับว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ ทางปปช.จะยกคำร้อง ไปไม่ถึงบิ๊กโจ๊กนะครับว่าคนที่ผิดก็เป็น พันตำรวจโทคิดปริยเกตนะครับได้เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กหรือว่าเป็นพ่อบ้านเป็นอะไรนะครับ ก็ ว่าจะยกคำร้อง หลังจากนั้นมา ก็เป็นข่าวอยู่ตรงนั้นน่ะสักพักหนึ่งนะครับ ก็ เราก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมข่าวอะไรยังไงนะครับก็ก็เห็นเป็นข่าวมาระยะหนึ่งและตอนช่วงนั้นก็บิ๊กโจ๊กก็เงียบ ก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ ก็ เสร็จแล้ว ก็มีทางพนักงานสอบสวนนะครับก็เข้าไปร้องว่าเออ เอาข้อมูลเก่าเนี่ยไปยื่นทางปปช.ว่าเนี่ย กลัวจะว่าจะเป็นจริงกลัวจะว่าจะเป็นมีมูลว่าให้ยกคำร้อง ก็มีทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเอาข้อมูลไปยื่นเพื่อที่จะว่า อยากให้จะดูอยากอยากให้ดูในสองมุมมองว่า หลักฐานเนี่ยเชื่อในพยานหลักฐานว่าเนี่ยสามารถจะเอาผิดบิ๊กโจ๊กได้นะครับ กลัวว่าทางปปช.จะดูทางด้านด้านเดียวก็ดูดูกลัวว่าจะดูด้านเดียวของทางบิ๊กโจ๊กอ่ะก็ว่ากันไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็ บิ๊กโจ๊กก็อ่าไปเขาเรียกอะไร อ่า ก็ได้ออกมานะครับก็มี อ่าเหมือนว่าว่าไปฟ้องทางบิ๊กต่ายนะว่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะครับว่า ปฏิบัติหน้าที่ ละเลยปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้ครับว่า แล้วก็เสร็จแล้วก็ พอผ่านในระยะเวลาไม่นานนะครับก็มีคลิปหลุดคลิปอะไรของของคุณวันนอร์คุณสุชาตินะครับ โอ้โหมันเป็นกระแสมายาวนานมา ก็ สรุปแล้วของคุณวันนอร์สุชาติเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเงียบไปแล้วนะก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าสรุปแล้วใครเป็นคนปล่อยแล้ววันนั้นบิ๊กโจ๊กไปจริงไหมแล้ววันที่คุณวันนอร์สุชาติเนี่ยไปคุยเรื่องอะไรกัน นะครับก็ไม่ได้มีข้อสรุปอะไรเพราะว่าคุณสุชาติก็เงียบก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรมีแต่คุณวันนอร์ออกมาพูดว่า นิสัยไม่ดีนะบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปบ้านคนอื่นเขาแล้วยังไปอัดคลิปอะไรเงี้ยเป็นผู้ใหญ่ ทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าหมดหมดความน่าเชื่อถือไป ส่วนหนึ่งเลยเยอะเลยเหมือนกันเพราะว่า ว่าอย่างบางคนน่ะเป็น เอฟ ซี เป็นอะไรที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กก็ยังแบบอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาแต่พอไปเจออย่างเงี้ย ก็ บางคนก็บอกว่าเอ้ยตอนแรกผมชอบนะติดตามอยู่นะแต่พอเจอแบบนี้แล้ว ผมไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ไม่ไม่ติดตามแล้วไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ยก็มีก็มีบางคนก็ได้มาเข้ามาโพสต์พูดคุยกันก็ก็มีประมาณนี้ บางคนก็ยังเชื่อมั่นในบิ๊กโจ๊กว่านี่แหละของจริง คือถ้าคุณเนี่ยไปหัวกันไปอะไรก็มัน มันก็ไม่ผิดนี่ใช่ไหม ต้องดูที่เจตนาว่าเขาไปคุยอะไรกันเขาไปที่ การที่คุยกันเนี่ยคุยกันแบบไหนอะไรยังไง ส่วนบิ๊กโจ๊กทำถูกแล้วที่อัดคลิปเสียงมาจะได้รู้กันอะไรกันเงี้ยว่า จริงๆแล้วก็มันมี พลังบางอย่างอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป จนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ มีการ คณะที่ว่าตรวจสอบวินัยร้ายแรงบิ๊กโจ๊กอ่ะ ก็มีการตรวจสอบวินัยร้ายแรงบิ๊กโจ๊กก็คิดว่าน่าจะออกเมื่อวันที่ยี่สิบ แต่ก็ มีแค่ทางผบตรหรือว่าบิ๊กต่ายเนี่ยออกออกมาพูดบางส่วนไม่ได้พูดหมดเพราะว่าทางบิ๊กต่ายเองก็น่าจะระวังอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยจะพูดหมดแล้วเนี่ยคือมันเป็นเป็นเหมือนเป็นเข้าไปก้าวก่ายของอ่าชุดนี้หรือเปล่าชุดเนี่ย สอบวินัยร้ายแรงหรือเปล่า ซึ่ง ที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กก็มองบิ๊กโจ๊กก็จะพูดนะว่าเอ้ยเป็นผู้คู่ขัดแย้งกันมีการฟ้องกันมีอะไรกันเนี่ยอย่างอย่างล่าสุดที่ออกออกมาฟ้องเนี่ยว่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดละเลยปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย อะไรประมาณนี้หรือว่าแบบ คือเป็นผบตรแล้วไม่ทำหน้าที่เนี่ย อ่าในกรณีที่ว่า อ่า ครั้งหนึ่งก็คืออะไรนะที่ว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่ใช่ไหม นั่นแหละที่ว่ามีตำรวจทั้งหมดสิบเก้านายแล้วก็โดนสั่งฟ้องสั่งอะไรไปทำไมก็ยังเป็นตำรวจอยู่ยังไม่เห็น โดนให้ออกจากราชการมายังบิ๊กโจ๊กเลยเงี้ยมันก็เป็นเปรียบเทียบกันไป ซึ่งทางบิ๊กต่ายเนี่ยก็ยัง ไม่ไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้เรื่องนี้เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเกี่ยวกับแบบอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่พูดถึงข้อข้อกำหนดว่า อ่าถ้าผิดจริงเนี่ยก็โดนปลดออกไล่ออกอ่า นั่นแหละก็โดนปลดออกไล่ออกอืม จะออกแบบไหนออกแบบว่า มีบำนาญอยู่หรือหรือไม่มีบำนาญอะไรเงี้ยก็คือจะมาเป็นการชี้แจงของ อ่าในกรณี อ่า สิทธิ์สิทธิ์มากกว่าใช่ แต่ไม่ได้พูดถึงว่า อ่ารู้ข้อมูลแล้วว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้บิ๊กโจ๊กไปอยู่ถึงขั้นไหนแล้วให้ออกจากราชการหรือว่าร้ายแรงอะไรเงี้ยคือคือไม่ได้พูดพูดในในตรงนี้ ก็ ก็ถ้ามุมมองก็นั่นแหละก็คือเขาก็จะพูดได้ในในส่วนที่เขาพูดได้ไม่ได้พูดได้จนแบบ พูดจนแบบเปิดออกมาหมดอะไรเงี้ยครับก็เพราะว่าทางนั้นก็คือคือเขามอบหมายให้ทางอ่า อาจเรตำรวจเนี่ย ดูอยู่ดูอยู่มามามาแทนของอ่า พลตำรวจเอกสราวุธการพนิชนะครับ เขาคนนี้ก็คือขึ้นมาใหม่ก็เลยมาแทน ในในในส่วนเรื่องของว่าผิดวินัยร้ายแรงไหมมันก็ต้องรอดูไปน่าจะอีกเดือนหนึ่งหรืออีกสองเดือนนี่แหละถึงจะรู้เรื่อง แต่คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ น่าจะน่าจะไม่นาน และล่าสุดเนี่ยก็คือทาง คุณอัจฉริยะก็ออกมาพูดว่าเอ๊ะ ผมเข้าใจบิ๊กโจ๊กผิดมาตลอด พอผมเอาข้อมูลหลักฐานมาชนกันแล้วเนี่ยกับของบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลายเป็นว่า เข้าใจบิ๊กโจ๊กผิดมาตลอดก็เลยขอโทษขอโพยว่าขอโทษบิ๊กโจ๊กนะว่าเดี๋ยวจะคืนความเป็นธรรมให้บิ๊กโจ๊กนะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็คือจะเข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ่าเหมือนว่ามีข้อมูลหลักฐานแล้วก็จะ ขอเป็นพยานอะไรเงี้ย ในกรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีการที่จะล้มล้มบิ๊กโจ๊กไม่ให้ขึ้นเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรผบตรไม่ให้ขึ้นไม่ให้มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มีหน้าที่การหน้าที่เติบโตในทางราชการในทางตำรวจอะไรเงี้ย ก็ คุณอัจฉริยะบอกว่ามีข้อมูลนะเดี๋ยวจะเข้าไปอะไรเงี้ยก็ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเข้าไปจริงเปล่าก็ต้องรอติดตามดูข่าวอะ ว่าคุณอัจฉริยะจะเข้าไปไหมวันนี้อ่ายี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะ ก็เป็นอะไรที่ช่วงนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าโหมีแบบกระแสข่าวเนี่ยออกมาต่อเนื่องนะครับ เราก็ได้แต่ว่าเราเป็นชาวบ้านนะแล้วก็มาเอามาวิเคราะห์ก็ อยู่วิเคราะห์กันในในในตามหลักเกณฑ์ในคือวิเคราะห์กันไปในตามข่าวนะครับตามตามที่เราได้ฟังมาตามข่าวนะครับแต่เราก็เราไม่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 ได้ไปว่าใครหรือว่าไปใส่ร้ายใครอะไรนะครับเราเราต้องอยู่ในขอบเขต ในการวิเคราะห์นะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใส่ร้ายอย่าไปใส่ร้ายนะครับผมเห็นหลาย อย่างล่าสุดนักข่าวของช่องอะไรเนี่ยแหละ ที่ว่าโดนทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยเรียกตัวไป สอบสวนแล้วว่า ที่ว่า นายกอดีตนายกทักษิณนะที่ว่าเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เคยดูข่าวตรงนั้นนะเกี่ยวกับการเมืองว่าเขาไปพูด ไปพูดว่าหรือว่าไปพูดแบบดูหมิ่นดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้อ่ะ ก็นะครับอันตรายมากนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราจะต้องรอดูนะครับรอดูว่าบิ๊กโจ๊กผิดวินัยร้ายแรงไหม ถ้าผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย มันจะไปในอยู่ในส่วนของตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าทางศาลปกครองสูงสุดก็ยังไม่ได้ออกมา ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ว่าบิ๊กโจ๊กผิดหรือไม่ผิดก็ยังอยู่ในทางศาลปกครองอยู่ทางปปช.ก็ยังไม่ได้ยกคำร้องก็ยังไม่ได้ออกมาฟันธงว่าบิ๊กโจ๊กผิดหรือไม่ผิด ทางคณะวินัย วินัยร้ายแรงเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมา มาพูดหรือยังไม่ได้ออกมาชี้แจงว่าบิ๊กโจ๊ก ผิดไหมหรือไม่ผิดอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูต่อไป ทั้งหมดเนี่ยก็คือยังยังต้องรอดูต่อไปใช่ไหม ในใจจริงอะผมก็หวังอยากให้บิ๊กโจ๊กนะกลับมาทำงานนะเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือประชาชน อ่า โอเคละคนอื่นก็ทำได้เราก็เข้าใจว่าคนอื่นก็ทำได้การเป็นตำรวจคนอื่นใครก็ทำได้ แต่ แต่ในเมื่อถ้าเกิด สมมุติว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ผิดจริงๆก็กลับมาทำงานมันก็โอเคมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าผิดจริงมันก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานและพยานหลักฐาน ก็อย่างที่ฟังทาง ทนายเดชาบอกว่า รู้มาวงในว่าน่าจะผิด เขาเรียกว่าอะไรน่าน่าจะ น่าจะไม่รอดน่าจะ โดนวินัยร้ายแรงอะไรเงี้ย หรือ อาจจะมีปาฏิหาริย์หรืออาจจะ อาจจะกลับมาก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทางคุณอัจฉริยะก็ จะ เป็นคนพาบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาเป็นรองผบตรเป็นผบตรอะไรอย่างเงี้ยคือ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 อย่าง ทางทนายเดชาเนี่ยก็พยายามพูดให้เป็นเหมือนว่ากลางๆไว้ก่อนไงว่าข้อมูลที่รู้มา ก็อาจจะไม่จริงก็ได้อาจจะ อาจจะไม่ถูกทั้งหมดก็ได้ หรือ บิ๊กโจ๊กอาจจะ พลิกล็อกกลับมาก็ได้อะไรเงี้ยซึ่ง มันมองได้หลายแบบ อยากให้คนฟังมองแบบกลางๆฮะ ไม่คือบางทีเรา เราออกออกมาเนี่ยครับวิเคราะห์อะไรเงี้ยคือบางทีก็จะมีคนถามว่าไปเอาข่าวจากไหนไปเอาอะไรมาจากไหน นี่แหละครับก็เอาเอามาจากนี่แหละครับทาง รายการทีวีรายการโทรทัศน์เนี่ยแหละครับที่ที่ที่ได้ลงกันทุกวันเนี่ยเราก็เอามาฟังแล้วก็มาวิเคราะห์เอานะครับว่าอันไหนมันน่าจะจริงอันไหนมันน่าจะถูกอะไรเงี้ย ครับ ก็ เนี่ยครับก็ติดตามดูต่อไปนะครับว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะได้กลับมาเป็นรองผบตรไหมหรือจะมีอนาคตได้เป็นผบตรกับเขาไหมอะไรเงี้ยครับก็ รอรอรอติดตามดูว่าผล ผลสอบผลอ่าต่างๆเนี่ยจะออกมาไปในทางคุณกับบิ๊กโจ๊กไหมนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ สำหรับวันนี้ Arter News ข่าวก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ